ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ เราจะถักขยายคอแยกสี่มุมนะคะ เป็นคลิปที่3เราจะชนคอแล้วนะคะ ลายออกมาก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหลังมันก็จะถักดันขึ้น หัวไหล่จะถูกดันขึ้น อันนี้เป็นด้านหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเสื้อรหัส MF182 นะคะ EP นี้จะเป็น EP 6 เสื้อ Knitting Summer ถักจากคอแยกสี่มุมด้านหน้าแต่งลายนะคะ ข้อมูลใน EP 6 จะถักต่อจาก EP 5 หลังจากที่ EP 4 เราถักฝั่งขวานะคะ EP 5 เราถักฝั่งซ้าย มาถึงจุดที่ 17 แล้วเราก็ถักย้อนด้านเพอมา จนมาถึงจุดที่ 18 นะคะ ตอนที่ถักย้อนมามันจะผ่าน Raglan line ทั้งหมด 4 จุดเลยนะคะ 1 2 3 4 นะ มันผ่าน 1 2 3 4 มาแบบนี้ มาถึงจุดที่ 18 มันจะมาผ่าน 2 ห่วงนี้ค่ะ เราจะต้อง P2 together ย้อน แล้วเราก็ถักลายเพอเพื่อปลดห่วง ช่วงนี้มันจะเป็นการถักเพื่อเพิ่มด้านหลังนะคะ 18 เสร็จแล้ววนกลับนะคะ ผ่าน 1 2 3 4 มาถึง 19 ตอนที่ถักย้อนกลับ ลายนิดเราก็ slip slip knit แล้วก็ปัด อย่าลืมปัดตรงนี้ให้มันมี2ห่วงแบบนี้นะ แล้วเราค่อยถักวนกลับ ถักวนกลับ ลายที่เป็นด้านถูก เพิ่ม Raglan line Raglan line ก็จะเป็นลาย make one ก่อนถึง marker เราก็จะถัก M1R เลื่อน marker ถัก knit 2ตัวตรงกลาง ปิด marker ถัก M1L แล้วเราก็ถักวนกลับ ทุกครั้งที่ผ่าน Raglan line เราจะต้องถักลาย M1R กับ M1L นะคะ ตรงนี้ก็เพิ่ม จุดนี้ก็เพิ่ม จุดนี้ก็เพิ่ม แล้วมันจะเลยมาจนถึงจุดที่ 19 แล้วถักวนกลับ ถักวนกลับด้านเพออย่าลืมสลิปเพอให้มี2ห่วง 19 ก็วนกลับนะคะ ผ่านจุดนี้ไม่ต้องเพิ่ม Raglan ผ่านจุดที่2จุดที่3จุดที่4มาจนถึง20ปลด marker ตัวนี้ แล้วถักด้วยลาย knit วนกลับ ถ้าถักลาย knit วนกลับอย่าลืมทำให้มันเป็น2ห่วงเหมือนที่พี่เมย์ทำให้ดูนะคะ แล้วผ่าน Raglan line เพิ่ม make one ผ่าน Raglan line เพิ่ม make one นะคะ make one ก็คือ M1R กับ M1L นะ เพิ่ม เพิ่ม มาถึง21พอมาถึง21 22ย้อนกลับ นี่ค่ะ พอมาถึง22ต่อไปมันจะต้องเชื่อมต่อ ลายด้านนี้มันเป็นลายเพอนะคะ ตอนจะเชื่อมต่อต้องวนอีกรอบหนึ่ง วน แล้วถึงจะเชื่อมต่อได้ ตอนที่มันจะเชื่อมต่อตอนชุดสุดท้าย เราจะต้องถักลายแต่งตรงด้านหน้า ตอนนี้ให้เราถักต่อจนกว่ามันจะถึงจุดที่22ค่ะ หลังจากที่เราถักลายเพอนะคะ จากจุดที่21นะ วนมาจนถึงจุดที่22ด้านนิดนะคะ เราจะถักวนกลับรอบสุดท้าย มันจะมาผ่านเพิ่ม Raglan line เพิ่ม Raglan line ผ่านด้านหลังมา เพิ่ม Raglan line จุดที่3จุดที่4มาจนถึงจุดนี้ แล้วมันจะมีจุดที่มันมี2เส้นอยู่ทั้งหมด2มุม เราต้องเก็บอีกรอบหนึ่งโดยที่ถักนิดวนนะคะ การถักจะเปลี่ยนจากการถักพลิกกลับไปมาเป็นการถักวนวงกลม โดยที่วนวงกลมเราจะเพิ่ม Raglan line 1แถวเว้น1แถวค่ะ ชิ้นงานจะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้เราถักมาเป็นไหล่นะคะ อันนี้ไหล่นะ ส่วนนี้เป็นด้านหลังที่ถูกดันขึ้นมา ส่วนนี้เป็นด้านหน้า เดี๋ยวพอเรารวบ2จุด มันจะมีห่วงที่เราถักพลิกกลับอะค่ะ อันนี้จุดแรก แล้วก็อันนี้อีกจุดหนึ่ง เราจะต้องถักนิดวน เวลาเราถักนิดวนนะ เราจะต้องถัก Raglan line วิธีสังเกตห่วงนะคะว่าแถวไหนที่เราจะต้องถัก อันนี้เป็นแถวสุดท้ายที่เราถักวนกลับ แถวเนี้ยที่เป็นแถวที่เราจะต้องถัก Raglan นะ ถ้าจุดแรกตรงนี้ถักนี่นะคะ สีแดงนี้ถัก ที่เหลือมันจะถักทั้งหมดทั้ง4จุด วิธีสังเกตห่วงว่าแถวไหนจะต้องเป็นแถวที่เราต้องถัก Raglan line ให้เราดูตรงนี้ อันนี้เป็นห่วงก่อนที่จะถึง marker ถ้าลักษณะของห่วงก่อนถึง marker เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แถวนี้เราถักลงไปอีกรอบนึง เห็นไหมคะ จำนวนห่วงมันจะยาว จุดที่มันเพิ่มมันจะอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นแถวนี้คือแถวที่เราต้องเพิ่ม M1R ถ้าฝั่งขวาเพิ่ม ฝั่งซ้ายก็ต้องเพิ่ม เพราะฉะนั้นตอนที่เราถักเราต้องดูให้ดีนะคะ ถ้าจุดแรกเพิ่ม อีก3จุดจะต้องเพิ่ม เหมือนกันฝั่งทางนี้เห็นไหม มันจะมี2ห่วง ต้องถัก M1L แล้วห่วงมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเมื่อไหร่ถักวนมาแล้วมันมีอันเดียวแบบนี้ แถวต่อไปไม่ต้องถัก ไม่ต้องถักเพิ่ม Raglan line พอมาถึงตรงนี้ด้านหน้านะคะ เราถักวนมา นับจำนวนห่วงด้วยนะ เฉพาะด้านหน้าว่าได้กี่ห่วง แล้วใส่ marker เดี๋ยวแถวต่อไปจะบอกว่าใส่ marker ทำไม ใส่ marker ตรงกลางนะคะ นับจำนวนห่วง เราเก็บ2ห่วงให้เสร็จก่อน แล้วค่อยใส่ marker 2ห่วงก็คือที่เราถักย้อนกลับ มันจะต้องถูกรวบทั้งหมดเนี่ยค่ะ รวบด้านนิด เป็น K2 together รวบจาก2ห่วงเหลือห่วงเดียว เสื้อตัวนี้เป็นการถักแยกสี่มุมข้างหน้าแต่งลายนะคะ แถวต่อไปเราจะเริ่มถักลาย อันนี้พี่เมย์นับห่วงไว้แล้ว เป็นห่วงกลาง ปกติเราจะถักวนกลับ ตอนนี้เราถักวนเลยนะคะ ถักวนวงกลม ถักวนวงกลม เลยจุดกลางมา มันก็จะมาเจอตรงที่เป็น2ห่วงที่เราถักย้อนกลับ รวบ K2 together เหมือนกันค่ะ ถ้าลายมันขัดตาแบบนี้นะ แบบนี้ ฝั่งด้านนี้แทนที่จะถัก K2 นะคะ เดี๋ยวเราจะถัก K2 back นี่นะ เราจะถัก K2 จากด้านหลังค่ะ เพื่อไม่ให้ลายมันขัดตา มันจะได้ไม่มีเส้นขวางตรงนี้ เพราะจริงๆแล้วตัวนี้มันเป็นตัวที่เราถักย้อนกลับด้านเพอ แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นถักวนวงกลม แล้วเราก็จะถักมา จนถึง marker จุดแรก ตอนนี้เราเปลี่ยนจุดที่เป็น marker แล้วนะคะ เดิมเลยอ่ะจุดที่เป็น marker จะอยู่อีกจุดหนึ่ง แบบนี้นะ นี่นะคะ เดิม marker จะอยู่จุดนี้ ที่เป็นจุดเริ่มต้น เราจะเปลี่ยนให้ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นแทน พี่เมย์จะเปลี่ยน marker นะ เปลี่ยน marker จากสีดำให้เป็นสีแดง ให้จุดนี้เป็นจุดที่หนึ่ง ถอดสีดำออก เอาสีแดงใส่แทน แล้วจุดนี้ที่มันเป็นสีแดง ให้มันกลายเป็นจุดที่สอง เอาสีดำใส่ ตอนนี้สีแดงเป็นจุดที่หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นจุดที่สอง อันนี้3 4เราก็ถักลายนิดนะคะ วนมาจนถึง marker ตัวสีแดง แล้วเรามาดูลาย เนี่ยก่อนเราจะถักเห็นไหม มันจะมีอยู่ห่วงเดียว ถ้ามันมีห่วงเดียว นั่นแสดงว่ารอบนี้ที่เราจะถักไม่ต้องเพิ่ม raglan line เราก็ถักลาย knit วนรอบค่ะ ถักลาย knit วนรอบอย่างเดียวหนึ่งรอบ แล้วรอบต่อไปมันถึงจะต้องมาเพิ่มตัว raglan line ถ้าจุดที่หนึ่งเป็นแบบนี้ จุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่สี่ ก็ไม่ต้องเพิ่มเหมือนกันนะคะ ถักลาย knit วนรอบ พอมาถึงจุดที่สี่ ก่อนที่เราจะถักเพิ่ม ให้เรานับจำนวนห่วง จากหลัง marker ตัวนี้นะคะ มาถึงก่อน marker ตัวนี้ได้จำนวนทั้งหมดกี่ห่วง ให้ใส่ marker ตรงหลักตรงกลางไว้ แล้วเดี๋ยวเราถักวนกลับมา เราจะมานับห่วงค่ะ เราถักมาจนถึงตรงข้างหลังนะคะ พี่เมย์จะเปลี่ยนเคเบิล เราจะถอดไม้ knit ด้านนี้ออก แล้วก็ใส่ตัวล็อกไว้ ไม้ knit ที่เราถอดออกมานะคะ เราจะเอาไปใส่เคเบิลเส้นยาว ใช้ตัวงอช่วย แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกา พี่เมย์ใช้ไม้ knit ของ Knit Pro นะคะ เป็นแบบเปลี่ยนหัวได้นะ ถ้าใครสนใจจะสั่งซื้อจะมีแนะนำผลิตภัณฑ์ตรงต้นคลิปตรงนี้ค่ะ คุณก็ตามไปได้นะคะที่ร้านค้า ถ้าจะถักระยะยาวแนะนำให้ซื้อเป็นเซตเลยนะคะ จะคุ้ม พี่เมย์ใช้นิดโปรนะคะ มันจะมีอุปกรณ์พวกนี้มาให้ค่ะ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ อันนี้เป็นเส้นยาว 80 เซน เราก็จะใช้หัวเดิมนะคะ หัว 4 มิลเหมือนเดิม ถักต่อ แถวนี้เป็นแถวที่ถักนิดวนรอบ ไม่ต้องมีการเพิ่ม Raglan line เราถักวนรอบนะคะ 1 รอบ พอมาถึงรอบนี้ อันนี้เป็นจุดที่ 4 นะ จุดที่ 4 ของ Raglan line เราจะใส่ marker เพื่อแสดงตำแหน่งที่เราจะถักลายด้านหน้า เสื้อตัวนี้แต่งลายด้านหน้านะ 1 ช่วงลาย มันจะใช้ทั้งหมด 38 ห่วง จะให้ดู แบบนี้ เราก็นับจำนวนห่วงทั้งหมดเลยนะ จากจุดตรงนี้นะคะ ห่วงที่อยู่หลัง marker จนมาถึงก่อนตัว marker สีแดง ได้จำนวนเท่าไหร่หารด้วย 2 แล้วเราใส่ตัวนี้ไว้ตรงกลาง พอเราใส่ตรงกลางเสร็จแล้วนะคะ นับตัวนี้เป็นหลักที่ 20 ของลายนะ 20 นะคะ แล้วนับไปทางขวา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ใส่ marker อันนี้เป็น marker ที่เริ่มแรกเราจะถักลาย อันนี้เป็นห่วงที่ 20 นะคะ แล้วนับต่อ ต่อไปเป็นห่วงที่ 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 ใส่ marker ตรงห่วงที่ก่อนห่วงที่ 1 กับหลังห่วงที่ 38 ห่วงนี้เป็นห่วงกลางห่วงที่ 20 แล้วจำนวนห่วงตัวนี้ที่มันเหลือฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา มันต้องมีจำนวนเท่ากัน ให้ชิ้นงานออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ถักออกมาจนถึงก่อนถึง marker เหลือง ผังลายที่เราจะใช้ถักมีลงไว้ที่เว็บไซต์ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะ ถ้าคุณดูคลิปนี้ผ่านมือถือ แล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอค่ะ คำอธิบายจะโชว์ออกมา คุณตามลิงก์ไปได้เลยนะคะ พี่เมย์มีลงผังลายไว้ แล้วเราถักต่อ EP ต่อไปเราจะมาถักลายคอเสื้อนะคะ หลังจากถักลายคอเสื้อเสร็จแล้ว ถ้าเราถักวนกลับมาจนถึงด้านหลัง มาถึงจุดที่มันมีการเปลี่ยนเคเบิล เคเบิลเส้นสั้นจะหลุดออกไป มันก็จะเหลือแต่เคเบิลเส้นยาวค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ EP ต่อไปนะคะ เป็น EP ที่ 7 ลายคอข้างหน้านะคะ พี่เมย์จะทำออกมาเป็น 3 คลิปนะคะ มันจะมีลายคอข้างหน้าคลิปที่ 1 คลิปที่ 2 คลิปที่ 3 ก็คือ EP 7 EP 8 EP 9 ค่ะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตาม ลำดับการถักทั้งหมดเลยจะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะคะ คุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง YouTube เมธินีแฮนด์เมด เป็นการสนับสนุนรายเดือนค่ะ เดือนละ 50 บาท คุณจะสามารถชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่พี่เมย์อัปโหลดได้ก่อนใครนะคะ ทุกวันเวลาประมาณ 16 นาฬิกานะคะ จะมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ ออกจากช่องพี่เมย์เพื่อแสดงกับสาธารณะนะคะ ใต้คลิปวิดีโอจะมีคำขอบคุณหรือ จะมีแทนค่าคำขอบคุณนะคะ จะมีปุ่ม Super Thanks นะคะ ตรงนี้ก็สามารถให้กำลังใจพี่เมย์ได้เช่นกัน พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube เมธินีแฮนด์เมด ขอบคุณค่ะ